ครับอยู่กับผมแคททีวีวินนะครับในเกมzoobaอีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับผมมาเล่นจิ้งจอกกับพ่อนะครับคู่หูจิ้งจอกเป็นไงอันนี้ผมอัพจิ้งจอกขึ้นว่า10แล้วนะครับ คือแบบเพิ่งอัพแต่ก็ ยังถือว่าเวลน้อยอยู่นะครับ เพราะมีหลายคน พอเล่นไปอ่ะเดี๋ยวเชื่อเลยมีหลายคนที่เวลสูงกว่าผมเยอะเลย โอ้ก็นี่ก็เวลพอๆกันนะครับตานี้ก็ เพราะตาก่อนครับที่ผมเล่นไปนะครับ เจอแต่คนเวล15 16กันเกือบหมดเลยนะครับ ก็เหมือนว่าเราเป็นใครก็ไม่รู้ที่โคตรกระจอกที่สุดในทีมโอ้อันนี้แม่งเวลอยู่11 12พ่อไปทางนั้นทำไมครับพ่อ
นี่ไงทักทายวัวหน่อย
เอาดีๆยังไม่อยากตาย
<laughs> ไม่ตายดอกเราเก่ง
เก่งอะไรล่ะพ่อก็เวล9เสียแม่งเวล12เข้าไปแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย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 
ไปสิ
รู้แล้วไม่ไปก็บ้าแล้ว <coughs>
ไปแล้วจ้า
เราจะสู้เท่าที่สู้ได้นะท่านผู้ชมเราจะพยายามอย่างสุดความสามารถ
นี่โยนระเบิดใส่เพื่อนไปก่อน
เฮ้ยพ่อไปไหนเนี่ย
อยู่ประคองให้เพื่อนหน่อยสิเพื่อนมันช้าเต่ามันช้า
โอ้ตายไปซะไอ้โง่ เองนะ มาสู้กับทีมพี่เทมแล้ว ตายไปซะ
เป็นไงเราเห็นว่าเรา
โอ้โหเป็นไงเล่า
เป็นไงเราถอยก่อนสิ เฮ้ยไอ้ทะแดงมันอะไรของมันวะ
เรากำลังนำท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมกับ พ่อก็ได้ฆาตกรรมเสือทิ้งมาตัวหนึ่งแล้วก็ต้องส่งสัญญาณโอ้ใจเย็นดีเอทแดมบ้า นี่เป็นไงผมได้คิวหนึ่งด้วยความหล่อเท่เลยท่อแล้วหล่อเท่ ไม่มีใครเก็บ ระเบิดเลยนะครับประเด็น คือแบบ
เก็บแล้ว อย่าเพิ่งไปบวกรอกันก่อนรอกันก่อน
วินไม่ได้บวกวินใช้สเต็ปอยู่นี่อย่าหลอกล่อก็จะเขาหลอก นี่มันต้องอย่างนี้ ฮู้ พ่อใจเย็นดิ
เฮ้ยเวล7 จะมาสู้เวล9แต่หนีก่อน
ไม่ใช่พ่อใครวะ
หนีไปอีกฝั่งนึงก่อน
ติดเรียบร้อยสวย น้อพ่ออย่าพึ่งดิ พ่อรีบหนีอ่ะ ดิเราก็สเต็ปเหมือนกันเรียบร้อยกระต่ายมันตายแล้วฮึบมาดิครับวัว ติดกระดาษให้ทีสวยพ่อ
ศึกล่าจิ้งจอก ตูโดแล้ว
อ้าวพ่อสู้ไม่ได้เหรอ โอ้พ่อกินเฉิบเลยนะ
โอ้โห มีชานะปัดตลอด
เดี๋ยวใครวะเดี๋ยวเพนกวินตัวนึงเอาเพนกวินตัวนึงโอ้ยพ่อช่วยกันก่อน พ่อไม่ฆ่าเพนกวินน่ะ โทษทีครับท่านผู้ชมเมื่อกี้คือแบบ
ไม่ฆ่าเพนกวิน
โทษทีเพื่อนโทษทีครับท่านผู้ชมคือเมื่อกี้
เราจะเอาอะไรไปฆ่ามัน
คือแบบสุดจริงๆคือแบบขอโทษนะครับที่ผมเงียบไปหน่อยเมื่อกี้คือแบบเจอทีมที่ฝั่งนู้นอ่ะเขาเวลสูงกว่าเราแบบ ยังไงอ่ะสูงมากๆเลยแล้วพอแบบ คือเราสู้เขาไม่ค่อยได้นะครับตามเมื่อกี้คือแบบ มันเวลต่างกันเกินมาเขาเวลสูงกว่าเรามากเลย ต้องใช้สมาธิ อย่างมาก โอ้คือตามเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมคือฝั่งนู้นน่ะ เขามีแบบตัวเวลสูงกว่าเรานั่นคือเราอะเวลต่ำกว่าเขาแต่มีผมกับ เพื่อนอีก2คนมึงที่เวลพอๆกันกับเขาอะ นั่นแหละเลยแบบโอ้ใช้สมาธิอย่างมาก โอ้โหจิ้งจอกเวลไป ตายทำไมทีมนี้มีแต่เพื่อนคุณภาพไปเนี่ยแม่งเวล 8แรงทองแดง
โอ้ ไม่ได้เลยนะไม่ได้เลย
อย่างนั้นผมตามตัววางไข่ก่อนนะท่านผู้ชมผมเจอระเบิดเงินก็เก็บไปก่อนละกันตามสเต็ป อย่างที่เรารู้ โอ้ทีมนู้นมีช้านะทีมเรายังไม่มีช็อตการ์ดเลยนะครับ
เฮ้ยมันมีคนหลุด
โอ้โหพ่อเอาแล้วมึง
ไม่ได้ดิ
เดี๋ยวช่างมันโอ้โหแม่งหลุด ให้แม่งช่วยไปเถอะ เดี๋ยวก็ตายเองหรอกให้มันช่วยไปเอ้ย เรารอเพื่อนเรามาก่อนว่ะอันตราย แต่ ไม่มีช็อตกันเลยว่ะ ดูผมเฮ้ยระวังฝั่งนู้นมีช้าง เวนช่วยหน่อย โอ้แม่งช้างดูดได้
ไปดีกว่า
ระวังฝั่งนู้นมีช้างดูดได้นะท่านผู้ชม
ไปเถอะ
ไปไหนเพื่อนทีมหลักเราอยู่นี่พ่อจะรีบหนีไปหมดเลยเหรอ
ก็มันโอ้โหเราสู้ลำบากอ่ะมันมีช้างอยู่ รอชัยภูมิที่ดีกว่านี้สิ
ทีมเรามันไม่ค่อยเก่งกันนะดูดิอะไรวะ โคตรกระจอกเลยแรง โอ้ไปแล้วเบื่อว่ะ
ช้าง
เล่นกันไม่เก่งเลย คือทีมเรานะมีแต่พวกสายหนีอ่ะมีไอ้จิ้งจอกเวล8คือแบบ มันมาแล้วเงินได้ไงวะแม่งหนีอย่างเดียวเลย เกลียดเพื่อนที่ชอบหนีมาก
ช็อตกันยังไม่มีเลย
เขามีตั้งนานแล้ว ไม่ให้หรอก สวยเลือดเต็มแล้ว ทำลายทำลายเสือทำลายทำลาย ทำลายเสือลูก
เออมีอะไรช็อตกัน
สวยแตก มันเพื่อนมันเหรอ เวละเพื่อนนั่งอีกเวน โอ้ช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอ้ไอ้จิ้งจอกเวล8เก็บไอ้ไข่ไปเพื่ออะไรวะ โคตรกระจอกเลย โอ้จิ้งจอกเวล8ตัวทวงของทีมชัดๆเลย ให้ใครก็ได้ไปเก็บช็อตกันทีดิ
เฮ้ยโดนดูดโดนดูด
ไปทางนึงก่อน ไม่ไหวว่ะต้องไปทางนึงละ
ไปอยู่ริมน้ำดีกว่าบิน
รู้ละเดินไปละ บอกแม่งฟังโอ้โหเจอฟลามิงโก้ว่ะ ยังไงดีวะ
เฮ้ยโหมันดูดอีกแล้ว โอ้โหตายละ
ตายเยอะเกิน โคตรเยอะเลย โทษทีนะท่านผู้ชมโอ้พ่อช่วยหน่อยพ่อช่วยหน่อย โอ้คือแบบตาเมื่อกี้ตานี้สุดสุด
ไม่ได้ ไม่ได้ให้มันเลยค่ะ
เอ้า โอ้ฝั่งโน้นมันมากับดักมันหมดแล้วอ่ะ ไม่ไหวอะคือทีมเรานะมีจิ้งจอกตัวถ่วงตัวหนึ่งมันเวล8นะคือแบบ มันขึ้นแรงเงินได้ไงก็ไม่รู้แล้วคือแบบ เหมือนตัวถ่วงเลยอะไม่ช่วยเลยลุย เวล8นายขึ้นแรงมาได้ยังไง นายไม่ช่วยอะไรเราเลยนะเพื่อนช่วยหน่อยสักนิดนึงก็ยังดี มาตาที่สองเอ้ยตาที่สาม เฮ้ยตาเมื่อกี้อุตส่าห์ฆ่าจิ้งจอกผมฆ่าจิ้งจอกไปแล้วตั้ง2ตัวเนี่ย โหเนี่ยตานี้เจอช้างแรงเงินช้างจะได้เรื่องไหมเนี่ย โอ้ช้างแค่โอ้โหใคร วันนี้เวล8อีกแก ได้ประโยชน์สิ้นดี พ่อไปกัน พ่อไปไหน
กำลังไป
ตามมาเลยเดี๋ยวค่อยห่วงของอยู่กับช้างก่อน ห้าวบอห้าวบอ อุตส่าห์พีชีพไปเก็บช็อตกันให้นะเนี่ย พูดผิดพีชีพไปเก็บกล่องโทษที กินกระดูกหมาแป๊บนึงผมใส่ไอเทมที่พอยืนนานๆมันจะกินกระดูกหมาได้นะครับ ไอเทมของผม แล้วคือผมใส่ในโตช็อตกันมาใส่ ฟันกัด ในโตช็อตกันฟันกัดกระดูกหมาแล้วผมก็ใส่ อะไรอีกวะ แล้วผมก็ใส่เข็มฉีดยามานะครับผมใส่ของประมาณนี้ก็ไหวอยู่นะไหวอยู่ skill ของผมคือผมใส่มาใช่ไหมคือเมื่อเลือดผมหมดอะกล่องพยาบาลมันจะกดโดยอัตโนมัติเลยปกติมันจะไม่กดให้เองนะครับ นี่ผมใส่ในตัว shotgun
อืม
ใส่ธนูผมไม่ได้ใส่นะเพราะผมขี้เกียจ นั่นแหละเหตุผลคือขี้เกียจ เหตุผลอะไรของใครวะเนี่ย ทีมนู้นน่าจะมีตัวอะไรสักตัวที่ระเบิดมันยิงไกลมาก ซึ่งทีมเรามีตัวหลักคือช้าง2ตัวนี้กับพ่อแล้วก็ผมแต่จิ้งจอกเวล8คือแบบไร้ประโยชน์จริงๆเลยเอามาทำไมวะเนี่ย เหมือนทีมก่อนตาก่อนเขามีจิ้งจอกเวล8นะครับคือแบบ ไม่ท่านผู้ชมเห็นตัววางไข่ของตาก่อนหรือเปล่าครับไอ้ไข่สีเขียวๆอันนั้นอะถ้าเกิดเป็นทีมของเราเองแล้วเราเก็บไข่อะตัวของเราเองอะจะเพิ่มเลือดนะครับไอ้จิ้งจอกเวล8แย่งผมเก็บไข่ทำไมก็ไม่รู้ผมยังงงอยู่เลยนะครับ damage คือ damage มันน้อยนะครับจิ้งจอกเวล8ถ้ายังเวลต่ำอยู่อะ จิ้งจอกเป็นตัวหนึ่งที่ damage เบาแล้วมันอาศัยจังหวะแล้วค่อยๆตอดคนอื่นเขาไปเลยแบบค่อยๆยิงยิงแล้วก็วิ่งหนีแล้วก็โยนระเบิดใส่อะไรประมาณนั้นนะครับ มันต้องแบบค่อยๆอ่ะ ถ้าเกิดเราแบบรีบไปบวกกับเขามันก็บวกไม่ค่อยได้ละ
มีระเบิดเงินกันแล้วเหรอเนี่ย
มีแค่ระเบิด ทองแดงเองพ่อ
เวล8มันถือระเบิดเงิน
ก็มันแอบไปเอาตอนไหนก็ไม่รู้ไงง่ายจะตาย ก็บอกแล้วไอ้จิ้งจอกเวลพวกแบบจิ้งจอกเวลน้อยไม่ค่อยดีฮะ
เจอแล้ววิน ระเบิดเงิน
รอด้วย
มันมี2ลูก
ก็ดีดิรอช้างเลยเอ้าบอกรอช้างด้วย
ก็บอกมัน
เฮ้ยอยู่ตรงนี้ไม่ค่อยดีอยู่ตรงนี้ไม่ค่อยดีรู้สึกว่า อุ้ย เดี๋ยวคู่อริเก่า เฮ้ยพ่อมาทางนี้เลยด่วน เพื่อนเขาบวกกันอยู่ ไปแล้วกันเดี๋ยวรอช้างให้ช้างมันเห็นแล้วช้างมันดูดเอาละกัน เนาะ อุ้ยตู โง่ชะมัด ผมกับพ่อใส่กระดูกหมามาเหมือนกันนะมันพอยินนิ่งๆจะเพิ่มเลือดแบบโอ้โหแม่งเวล14อีอย่างวันนี้ โอ้ยิงแม่งไม่เข้าเลย ให้ตายเถอะ
โอ้เจอ
เพราะเมื่อกี้ผมเจอจิงโจ้เวล16เลยนะครับ แล้วมันดีโอ้โหแม่งแรงสูงอ่ะ สูงเกินไป โอ้โหไม่หลบกันวะไอ้ฆ่าพ่อฆ่าไอ้ตายถึงจะพีชีพก็ยอมถึงจะพีชีพก็ยอมพ่อเร็วโอ้พ่อไม่ยอมฟื้นน่ะ
เวล16เลยอ่ะมีคนอัพด้วยอ่ะ
โอ้แพนด้าเวล16คือหายากมากเลยนะครับ เอาจริงๆว่าแพนด้าเป็นตัวที่วงเล็บ มันเป็นตัวที่แบบต้องเอาชีวิตรอดเอาง่ายๆคือแบบ มันควรเล่นคนเดียวอ่ะมันกินหญ้าเพิ่มเลือดมันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรต่อทีมเลยแม้แต่อย่างเดียว โอ้คือแบบไม่น่าเชื่อมีคนอัพแพนด้าเวล16ด้วยใช่ไหมพ่อ
อืม
แพนด้าเป็นตัวที่ไม่ค่อยน่าอัพเลยนะครับ ผมน่าจะอัพแพนด้าไว้เป็นตัวสุดท้ายแหละถ้ามันมีให้อัพนะ อัพไว้เป็นตัวสุดท้ายเลย บอกคำเดียว ในบ้านมีอะไรไม่หนออ๋อในถ้ำผู้ผิดมีระเบิดอันนี้ อ๋อโทษทีเก็บไม่ติด ตอนนี้นะผมก็ยังไง ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับตอนนี้ผมกับพ่อก็เดินเข้าบ้านแล้วพ่อก็เดินนำไปเลย เฮ้ยเอาว่ะ กาดโอ้ยอยากได้ใช้กันว่ะพ่อพาไปสิโอ้ยแม่งโคตรโหดเลย ใครก็ได้หยิบกระดูกหมาที่โอ้ยเกือบตายแล้วเกือบตายแล้ว ผมขอ เดิฟกระดูกโอ้ยแม่งมีเสียสวยแล้วมึง ได้ปะวะ เฮ้ยทีมคามิบีเวอร์วะเนี่ยโอ้โหแม่งแรงชิบเป่งเลย
รู้ยังว่าใครมีบีเวอร์
บีเวอร์มันเก่งว่ะ บีเวอร์เป็นตัวที่เหมาะดี มากๆเลยบอกคำเดียว ไม่ใช่คำว่าดีมากๆไม่ใช่ดีธรรมดาดีแบบโคตรดีอ่ะเออ โอ้ยฝั่งโน้นมีใครบ้างวะ มีฝั่งโน้นมีใครบ้างอ่ะอ๋อ ฝั่งโน้นมีจิ้งจอกด้วยนะครับอุ๊ย คือฝั่งโน้นก็ไม่กล้ามาช่วยมันเหมือนกันแหละ อันนี้ผมก็ต้องป้องกันเอาไว้ เฮ้ย ใครก็ได้เก็บกล่องยาให้ที เลือดจะหมดแล้วกล่องยา
ยาเต็ม
เก็บไว้ทีพ่อ
พอเต็มมาก
โอ้เนี่ยพ่อแม่บวกเลยอ่ะ
อุตส่าห์กดแล้วนะ
กดไปเร็วๆเดี๋ยวก็ตายทั้งทีมหรอก โอ้ผมต้องมีใครบ้างวะ บีเวอร์มันเก่งอ่ะ บีเวอร์เป็นตัวหนึ่งนะที่โอ้โห ดีมากๆแต่ผมก็มีบีเวอร์แล้วโอ้โหคือแบบ power สูงนะบีเวอร์โกงมาก เฮ้ยยีราฟระวังโอ้โหนี่ไงตายอย่างเงี้ยช่วยไม่ได้แล้ว แม่งมีบีเวอร์อยู่ด้วยอย่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว แม่งโหดว่ะทีมนู้นมันโหดกว่าว่ะ
ไม่แน่หรอก
ไม่แน่อะไรล่ะ แม่งมีแต่คนเวลสูงอ่ะ ให้ป้าสู้เองกับมึง พ่อไปไหนอ่ะ บีเวอร์แม่งตายแล้ว ตุยไปสองคนเลยไปไอ้โง่ บีเวอร์แม่งไม่ตายว่ะเวรแล้ว บีเวอร์ไม่ตายนี่งานหินเลยนะ โทษทีครับไลน์เข้านะท่านผู้ชมขอโทษ ท่านผู้ชมผมขอโทษด้วยนะเมื่อกี้ไลน์มันเข้านะครับไลน์เด้งเล็กน้อย ขอโทษนะครับขอโทษ ตามไปกันท่านผู้ชม เดี๋ยวผมต้องพักเติมเลือดแป๊บนึงไม่ไหวว่ะ เลือดเราต่างกับเขามาก
ฟีเวอร์ถ้ามันไม่ตายเราเสียเปรียบเลย
ใช่บีเวอร์เป็นตัวที่ดีสำหรับที่แคบนะครับถ้าเจออย่างนี้บีเวอร์ได้เปรียบเลย รู้สึกว่ายังด้วย ไม่มี EC นี่หว่า สวย EC หัวแตก เป็นไงบ้างสู้กันได้ไหมโอ้แม่งโลสูงทั้งนั้นเลย
ได้
ให้ตายเถอะ
โอ้โอ้โอ้เจอวัวตุยท้อง เจอวัวตุยท้องไปไหนไม่ได้เลย โอ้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 
โอ้ทำไมฝั่งโน้นมันโหดเกิน
เจอวัวตุยท้องโอ้โอ้โอ้
ที่มันแคบอ่ะไม่ไหวว่ะ
บีเวอร์ไม่อยู่อ่ะบีเวอร์ตายแล้วนี่หว่า
บีเวอร์มันน่าจะโดนทีมนู้นเก็บไปแล้วนะครับโอ้โหไม่ไหวครับท่านผู้ชมตามเมื่อกี้คือที่มันแคบแล้วตัวพวกตัวที่มันแบบ อาศัยจังหวะอย่างเช่นจิ้งจอกนี่คือแบบมันเดินไปไหนไม่ได้เลยมันเสียเปรียบนะครับ ตามเมื่อกี้โอ้โห ตามเมื่อกี้นะผม โอ้ตามเมื่อกี้ผมได้เพิ่มตั้ง111คะแนนจากการเล่นจิ้งจอกฆ่าจิ้งจอกแล้วก็ฆ่าคนได้ โอ้โหเมื่อกี้ อย่างเดือด งั้นท่านแล้วผมขออธิบาย skill จิ้งจอกคร่าวๆก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะจบคลิปนะ skill จิ้งจอกมีประมาณนี้นะ มี skill ติดตัวมันคือเป็นการเก็บของไวขึ้นนะครับ แล้วก็ skill ของมันอะจะเป็นการพุ่ง cooldown 2.5 วินะครับ แล้วก็เลือดมันก็เลือดก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติไม่ได้น้อยมากไม่ได้สูงมากเป็นเกณฑ์กลางๆครับแต่ damage มันอะ damage มันก็ถือว่า ไม่รู้ดิผมว่าสมดุลนะผมว่าสมดุล เพราะมันก็ความเร็ว damage ก็ประมาณนี้ก็สมดุลกันแล้วนะครับ แล้วก็ shotgun นะครับ shotgun เวล10 damage 1,605นะครับ ระเบิด damage 798แล้วก็ธนูนะครับ damage 1,605นะครับ จะต้องเป็นธนูทองระเบิดทอง shotgun ทองถึงจะ damage ตามที่ผมบอกนะครับ แล้วของที่ผมใส่นะครับ ถ้าใครอยากเอามาใส่ผมว่าเห็นว่าดีนะครับ ก็เอามาใส่ได้นะครับ ผมใส่ฟันกัดนะเพราะตอนยิงอ่ะ มันจะเหมือนจะคืนเลือดให้เราด้วยอ่ะ นั่นแหละผมแบบเพราะจิ้งจอกมันตัวที่อาศัย step ไงท่านผู้ชมก็แบบสไลด์ไปยิงเข้ายิงออกมันก็จะได้เลือดนะครับ แล้วก็นี่ครับเข็มฉีดยานะครับ บางทีถ้าเกิดมันสไลด์ไปแล้วพลาดโดนกับดักหรือโดนล็อกอะไรนะครับ มันก็จะสมมติผมพลาดนะ ผมไม่โดนกับดักหรือตกนะมาโดนเขายิงจนเลือดหมดนะครับ ปกติถ้าผมติดกับดักผมจะกดเลือดไม่ได้สักพักหนึ่งนะครับ แต่เนี้ยคือมันจะกดเลือดให้เราเองโดยอัตโนมัติเลยนะ ถือว่าดีมากสำหรับบางคนลืมกดเลือดแล้วก็กดเลือดไม่ทันครับ อันนี้ Heavy Dog นะครับ skill มันคือ เมื่อผมยืนอยู่นิ่งๆมันจะรีเลือดนะครับ แล้วก็ Nitro Shotgun นะครับ Nitro Shotgun เป็นการยิง shotgun แบบระยะให้ไกลขึ้นแล้วก็กว้างขึ้นด้วยนะครับท่านผู้ชมงั้นผมขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย ผมขอโทษที่ลงคลิปช้าไปหน่อยนะครับ บาย